โอเคนะครับ มีเพื่อนพี่เพื่อนๆนะครับหลายคนนะครับสงสัยว่าแอป speedman นะครับแอปนี้นะครับ จ่ายจริงหรือเปล่า หรือว่าถอนเงินได้จริงหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ ผมจะมาสรุปให้ฟังนะครับ แล้วก็ จะสอนทุกเมนูเลยนะครับในสองแอปนี้เนาะคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับแนะนำให้ดูคลิปนี้ให้จบเลยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะสอนแบบละเอียดเลยนะครับว่าธนบัตรเขียวนะหรือว่าตรงเหรียญนะครับตรงเพชรนะครับทำยังไงนะครับถึงจะถอนได้แล้วก็ต้องทำยังไงนะครับถึงจะได้รับเงินนะ เดี๋ยวคลิปนี้นะจะอธิบายแบบละเอียดเลยเนาะใครที่สนใจนะอยากจะได้รับรายได้นะครับเข้า True Money Wallet หรือว่าจะสร้างเงินนะครับจากแอปนี้นะครับก็สามารถที่จะดาวน์โหลดแอปได้ตามผมเลยนะครับ ซึ่งสำหรับใครนะครับที่ยังไม่มีแอปนะครับอยากจะทำการดาวน์โหลดเนาะก็คลิกลิงก์ใต้คลิปนะครับก็จะมีคำว่าลิงก์ดาวน์โหลดเนาะคลิกเข้าไปที่ลิงก์ได้เลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็มากดติดตั้งในขณะนี้เนาะกดไปนะครับ มันก็จะพาเพื่อนนะครับเด้งเข้าไปหน้าต่างเมนูการดาวน์โหลดหรือว่าติดตั้งนะครับก็จะเป็นแอปชื่อว่า speedman นะครับแอปนี้เลยนะครับ สำหรับ iOS นะครับหรือว่าในสอง iPhone เนี่ยยังไม่มีเนาะตัวนี้ก็ใช้ได้แค่ Android เท่านั้นนะครับ ตอนนี้มีคนดาวน์โหลดนะครับก็คือ ห้า ล้านกว่าคนแล้วเนาะก็คือเยอะมากๆนะครับเป็นแอปที่เรียกได้ว่ามาแรงที่สุดในตอนนี้เนาะกดเข้ามานะใครที่ยังไม่ทำการใส่ในสองรหัสเชิญนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นในสองรหัสเชิญไว้ให้เนาะถ้ามีมันจะให้กรอกตรงนี้นะครับ ตรงด้านล่างตรงม้าตัวนี้เนาะก็จะได้รับเงินฟรีนะครับสามสิบ บาทนะครับก็จะเป็นธนบัตรเขียวสามารถไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินเข้า True Money Wallet ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราใส่ในสองรหัสที่ขึ้นอยู่หน้าจอเสร็จ หรือว่าจะใส่ของเพื่อนๆก็ได้นะไม่ต้องไม่ต้องจำกัดว่าไม่ต้องเป็นของผมนะ ตัวนี้จะใส่ของเพื่อนๆของเราก็ได้นะครับ หลังจากที่เราใส่เสร็จนะครับตรงธนบัตรเขียวนะครับมุมบนซ้ายก็จะเพิ่มขึ้นมาเนาะตรงนี้นะครับต้องบอกก่อนนะต้องต้องแยกเป็นประเภทก่อนนะครับในส่วนธนบัตรเขียวนะครับสามารถถอนได้นะครับ ในส่วนของเหรียญนะครับสามารถถอนได้นะครับ แล้วก็เพชรนะครับสามารถถอนได้เนาะซึ่งในส่วนของเหรียญธนบัตรหรือว่าเพชรนะครับเราจะได้จากการที่เราเล่นเกมนะครับ ซึ่งการเล่นการคลิกนะครับก็จะเป็นการที่เราเลื่อนซ้ายขวาอย่างนี้เนาะให้มันตรงตามสีนะครับ แล้วก็จะเก็บเพชรเก็บอะไรนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะเล่นแต่ละตานะครับมันจะได้ธนบัตรเขียวนะครับหกบาทเนาะฟรีๆเลยเนาะต่อครั้งนะครับ ย้ำว่าเล่นตาหนึ่งเนี่ยได้รับประมาณ หก บาทเนาะอ่ะเดี๋ยวผมจะสอนแบบค่อนข้างที่จะละเอียดเลยนะ แนะนำให้ดูคลิปนี้ให้จบนะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะบอกทุกเมนูจริงๆนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยเนาะแต่ว่าแน่ได้ประโยชน์แน่นอนนะครับ แล้วก็ สำหรับใครที่เล่นแอปนี้อยู่นะครับ ควรจะไปต่อหรือว่าจะพอแค่นี้เนาะตัวนี้ก็แนะนำให้ดูคลิปนี้ให้จบเลยเนาะเอาโอเคนะครับเล่นเสร็จนะครับแนะนำให้ดูตรงโฆษณาคูณสี่นะก็จะได้รับเพชรเยอะมากๆนะครับ ตาหนึ่งเนี่ยประมาณพันกว่าเพชรเลยเนาะ หรือว่าถ้ามันมีภารกิจพิเศษหรือว่าจะ ถ้าเป็นด่านที่แบบเจอบอสเจออะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะได้รับเงินเยอะขึ้นเนาะ เราก็เล่นไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด นะครับ เล่นเสร็จเราอย่าลืมมาอัปเกรดในส่วนของเท้าตัวนี้นะ ถ้ามันเป็น max เมื่อไหร่นะครับ หรือว่าเลเวลห้าสิบ เมื่อไหร่ เราสามารถที่จะถอนเพชรได้นั่นเองนะครับ หากใครที่ยังไม่ถึงนะครับ เราก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งการเล่นมันก็เล่นแค่ไม่กี่ตานะก็สามารถปลดล็อกได้แล้วเนาะ หากเราปลดล็อกได้แล้วนะครับ เราก็อย่าลืมมาเก็บเพชรนะ ต่อการเล่นหนึ่งครั้งเนี่ย มันก็จะได้รับเพชรเยอะมากๆนะครับ หลังจากที่เราได้รับเพชรมานะครับเราก็ไปทำการแลกเข้า TrueMoney Wallet ได้ หรือว่าแลกเป็นเหรียญได้นะครับ เพื่อที่จะถอนเงินเข้า TrueMoney Wallet นั่นเองนะครับ อ่ะ อย่างอันนี้นะครับก็กดคลิกรัวๆเนาะ การเล่นการทำงานไม่ได้ยากนะ แล้วก็ไม่ได้ง่ายเกินไปนะ แล้วก็สำหรับใครที่เป็นสายฟรีนะครับ ควรจะเล่นต่อหรือว่าพอแค่นี้เดี๋ยวผมมีคำตอบให้นะในคลิปนี้เพราะว่าตรงนี้ต้องอธิบายก่อนนะบางคนก็อาจจะเป็นสายฟรีนะครับ อาจจะไม่ชวนเพื่อนเลยเนาะ ตัวนี้ก็อาจจะเล่นยากนิดนึงนะครับ แต่ว่าถามว่าถอนได้ไหมถอนได้แน่นอนนะ แต่ว่าอาจจะได้น้อยเนาะ แต่ผมก็มีเทคนิคในสองวิธีการชวนการเชิญมาแนะนำด้วยนะครับ เดี๋ยวตาต่อไปผมเจอบอสแล้วนะครับ แล้วก็ตาต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการเก็บเพชรเนาะ เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูแล้วกันนะว่าเล่นแป๊บเดียวเนี่ยมันได้เงินจริง ๆ หรือเปล่านะครับ หรือว่าเล่นต้องนานแค่ไหนเนาะถึงจะได้รับเงินนะครับ นี่ก็เล่นไปนะ ตาเนี้ยผมเจอบอสนะครับ จะได้รับเพชรเยอะมากๆนะครับ ก็แนะนำให้ดูวิดีโอนะ หรือว่าดูเป็นคูณสี่หรือว่าดูไปคูณเยอะๆเลยนะ เพราะว่ามันจะมีผลในส่วนของการถอนเงินของเราเนาะ เพราะหากเรา ได้ในส่วนของเพชรได้ในส่วนของเหรียญเยอะนะครับ ก็จะสามารถถอนเงินได้เยอะนั่นเองนะครับ นี่ประมาณนี้เนาะ นี่ผมเจอบอสแล้วนะ บอสมันก็จะเป็นตัวสีม่วงอย่างนี้นะครับ ก็จะมี ที่ในส่วนของทุบเราเนาะ ตัวนี้ก็ คลิกรัวๆได้นะครับ หลังจากที่เราหลบเสร็จก็คลิกรัวๆแล้วก็โจมตี เพื่อรับคูณได้นะ นี่กดคลิกรัวๆนะครับ ตอนนี้เราดูได้ว่ามาประมาณคูณหกนะสูงสุดของผมนะ อ่าแล้วก็อย่าลืมมาดูโฆษณานะ มันจะได้คูณเยอะมากๆนี่ ก็จะได้ สองพัน กว่าเพชรเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตดูสักครู่นะ ดูตรงคูณสี่นะครับ อ่าโอเคนะครับ ดูไปนะครับ ก็จะได้รับเพชรนะครับ สองพันสี่ร้อย เพชรนะครับ แล้วก็เงินอีกหกบาทนะครับ เป็นธนบัตรเขียวเนาะ กดชั้นเห็นได้เลยนะครับ นี่ตาต่อไปก็จะเป็นตาที่เรียกได้ว่าเป็นตาที่ทุกคนรอคอยนะ เพราะว่าเล่นตาหนึ่งได้ประมาณ ห้าพัน ถึง หกพัน เพชรเลยนะครับ ถ้าตีเป็นเงินก็ประมาณ สิบถึงยี่สิบ บาทเลยนะครับ เล่นแค่ตาเดียวนะ เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูแล้วกันนะครับ อย่างที่บอกนะว่าแอปนี้มันเหมาะสำหรับใครที่เป็นสายชวนเพื่อนนะ ซึ่งไม่ต้องชวนเยอะก็ได้นะครับ ย้ำว่าไม่ต้องชวนเยอะก็ได้นะ เพียงแค่เรา นำลิงก์หรือว่านำโค้ดของเราเนี่ยไปให้เพื่อนกรอกหรือว่ากดเข้าลิงก์ของเราเฉยๆนะ ตัวนี้ก็สามารถได้รับเงินแล้ว เดี๋ยวผมจะอธิบายตัวนี้แบบละเอียดนิดนึงนะ เพราะเพราะเพื่อนๆบางคนอาจจะไม่เข้าใจในส่วนของการทำงานของแอปนี้นะครับ อ่ะโอเค โอ้ยโอ้โห ผมพลาดเยอะเลยนะ เทตัวนี้มา แตะรัวๆนะ ดูซิว่ามันจะได้เท่าไหร่นะครับ คูณหกนะ สูงสุดของผมนะ ผมไม่ตีต่อนะ เพราะว่ามันได้สูงสุดแค่คูณหกนะครับ อ่ะแล้วผมจะดูโฆษณาไปอีกคูณสี่นะ ดูซิว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ นี่เนี่ยมันก็จะบอกเพชรนะ เราดูถึงได้เท่าไหร่นะ ปึ๊บ อ่ะโอเค ดูโฆษณาไปนานมากเมื่อกี้นะ เกือบ สองสาม นาทีเลยนะ นี่นะครับ เราก็มาเลือกกล่องแล้วจะได้เพชรเพิ่มนะครับ ดูซิว่าตอนนี้ได้มาเท่าไหร่นะครับ ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบหก เพชรนะครับ แล้วก็เงินอีกหกบาทเนาะ เยอะมากๆนะครับ นี่เล่นแป๊บเดียวนะ อย่างที่ผมบอกนะ มันสามารถที่จะจะถอนเพชรได้นะ เล่นอีกตาหนึ่งเนี่ยผมก็ถอนได้ เพราะขั้นต่ำนะครับ เขาจะแลกก็ต่อเมื่อมีในส่วนของ หนึ่งหมื่น เพชรนะครับ อย่างน้อยเนาะ ตรงนี้นะครับ ต้องบอกก่อนนะว่ามันก็ตอนนี้ผมมี แปดพันเก้าร้อยหกสิบเก้า เพชรนะครับ ถ้าตีเป็นเงินก็ประมาณ สิบเจ็ด บาทนะ ตัวนี้นะครับเราก็มา กดแลกได้ แลกเสร็จมันก็จะอยู่ในกระปุกออมสินของเราตัวนี้นะ เราก็มากดทุบๆเรื่อยๆได้นะครับ ซึ่งการทุบนะแต่ละรอบเนี่ยแล้วมันก็จะได้รับเหรียญมาเนาะ นี่เราก็กดคลิกรัวๆได้นะครับ ตอนนี้ ตอนนี้มาประมาณ สิบเอ็ด ครั้งแล้วนะ ทุบอีก สี่ ครั้งเนี่ยก็จะได้เงินในกระปุกทั้งหมดเลยนะครับ เงินจากกระปุกเนี่ยก็คือเงินจากที่เราเล่นเกมนะครับ แล้วก็นำเพชรที่เราเล่นเนี่ยมาแลกเป็นเหรียญเนาะ มันก็จะทุบ ถ้าสมมุติเราได้ หนึ่งแสน เหรียญนะ หรือว่า หนึ่งแสน เพชรเนี่ย เราก็จะได้ ถอน หนึ่งร้อย บาท หรือว่า สองร้อย บาทอะไรประมาณนี้เนาะ ก็มันก็จะอยู่ในกระปุกออมสินตัวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวมาดูในส่วนของธนบัตรเขียวนะ ตัวนี้นะครับ มีเพื่อนๆหลายคนที่ถอนไม่ได้นะ ซึ่งส่วนตัวผมเองเนี่ย ผมก็เคยถอนได้บ้าง แล้วก็ถอนไม่ได้บ้างนะ แต่หลักๆในตอนนี้ก็คือถอนไม่ได้นะ เพราะว่าในส่วนตัวนี้จะเป็นในส่วนของการชวนเพื่อนซะเป็นส่วนใหญ่เนาะ ก็คือหากเราทำภารกิจครบก็จริงนะ ก็คือ สิบห้า ครั้งเนี่ย มันก็จะมีภารกิจเพิ่มให้เรามาทำอีกเนาะ หากเราต้องต้องการผ่านนะครับ เราก็ต้องทำเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับเขาจะนับจากการชวนเพื่อนซะเป็นส่วนใหญ่เนาะ หากเราชวนเพื่อนได้ประมาณวันละ ห้าร้อย คน หกร้อย คนเงี้ย ตัวนี้จะไม่มีปัญหาเลยนะครับ ในส่วนของยอด อ่า สามร้อย ยอด หกร้อย หรือว่ายอด หนึ่งพันสามร้อย นะ ตัวนี้จะไม่มีปัญหาเลยนะครับ สามารถถอนได้ทันทีเนาะ แต่หากเราชวนไม่ครบนะ มันก็จะมีบอกนะ วันนี้ผมชวนไป หนึ่งร้อยหนึ่ง คนนะ ใน หนึ่งร้อยหนึ่ง คนนะ ตัวนี้ก็คือมันก็จะมีคนที่ซ้ำบ้างนะครับ หรือว่าเคยเล่นแอปนี้แล้วนะครับ ก็คือกดเข้ามาลิงก์ของเราเงี้ย มันก็จะนับเหมือนกันนะ แต่ว่าก็อย่างที่ผมบอกมันก็จะทบไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะครบยอดเชิญของเราเนาะ เราก็ ทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือมันจะไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะ หากเราไม่ชวนเพื่อนเลยนะครับ ตัวนี้ไม่สามารถถอนได้แน่นอนนะ ในส่วนธนบัตรเขียวตัวนี้นะครับ ในส่วนของเหรียญนะครับ ตัวนี้สามารถถอนได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายชวนหรือว่าไม่ต้องชวนเพื่อนก็ได้นะ ในส่วนของตัวนี้จะได้จากการที่เราเล่นเกมนะครับ วันนี้ผมทำเงินได้ ห้าสิบสาม บาทนะ ก็คือเล่นเกมอย่างที่เพื่อนๆเห็นตอนต้นคลิปเลยนะ ก็คือเล่นไปเรื่อยๆอย่างนั้นแหละนะครับ ก็จะได้มาจากการที่เราดูโฆษณาบ้างเล่นเกมบ้างนะครับ แต่หลักๆเนี่ยก็จะเป็นการชวนเพื่อนซะเป็นส่วนใหญ่เนาะ เราก็กดถอนออกได้เลยนะครับ ก็เลือกช่องทางการชำระไม่ว่าจะเป็น PayPal หรือว่า TrueMoney Wallet นะครับ สามารถเลือกได้เนาะ เลือกเสร็จกดถอนกรอกเบอร์ได้เลยนะ อย่าลืมนะที่สำคัญเนี่ยกรอกเบอร์เป็นเบอร์ TrueMoney Wallet ของเรานะครับ ที่เราจะให้เงินเข้าไปเนาะ หลังจากนั้นนะครับ กดถอนไปเนี่ยมันก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงเนาะ อย่างเร็วที่สุดเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็เข้าแล้วเนาะ ในสองเงินตัวนี้เข้าไวมากๆเลยเนาะ อ่ะโอเคนะครับมาถึงในส่วนของช่วงท้ายคลิปนะตัวนี้นะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นมุมซ้ายล่างของหน้าจอนะกดเข้าไปนะตัวนี้ก็จะมีปุ่มชวนเพื่อนนะแต่ละคนนะ ก็จะมีรหัสเชิญเป็นของตัวเองนะของผมก็จะเป็น หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด สี่เนาะตัวนี้ฝากเพื่อนๆด้วยนะใครที่มีรหัสเชิญก็อย่าลืมนะมาคอมเมนต์ใต้คลิปผมก็ได้เพราะว่าตัวนี้หากมีเพื่อนคนไหนที่ดาวน์โหลดผ่านลิงก์ของเราหรือว่าใส่รหัสคำเชิญของเรานะครับเราก็จะมีโอกาสที่จะได้รับ สามพันสามร้อย เหรียญแล้วก็เงินอีกหกบาทนะครับ สามพันสามร้อย เหรียญนะตีเป็นเงินเนี่ยก็ประมาณสามบาท เกือบสี่บาทเลยนะครับแล้วก็เงินหกบาทเนี่ยก็จะเป็นเงินหกบาทจริงๆเลยนะก็ซึ่งรวมๆแล้วประมาณสิบบาทนะครับต่อการชวนเพื่อนแค่หนึ่งคนเนาะซึ่งในส่วนของ เพื่อนนะครับต้องทำภารกิจด้วยเนาะหากเพื่อนเล่นไปถึงระดับที่ห้าหรือว่าเล่นไปถึงระดับแปดสิบเนี่ยเราก็จะได้รับสิบบาทต่อการชวนเพื่อนหนึ่งคนเนาะเพื่อนต้องทำภารกิจด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นด้านล่างนะก็จะมีจำนวนเพื่อนที่เราเชิญมาได้นะครับแล้วก็รางวัลที่เราถอนได้เนาะตัวนี้อาจจะดูเยอะนะแต่ว่าจริงๆเนี่ยมันถอนไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็ใครที่มีรหัสเชิญสามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะเพราะว่าตัวนี้นะครับหนึ่ง ไอ ดี นะครับจะสามารถใส่ได้แค่หนึ่งครั้งเนาะก็ใครที่มีรหัสเชิญนะครับสามารถแลกเปลี่ยนกันได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับฝากของผมด้วยนะของผมก็จะแปะไว้ใต้คลิปอีกทีนะครับเพื่อนๆก็สามารถแปะของเพื่อนๆได้นะแต่ละคนก็จะมีเลขของตัวเองนะครับที่แตกต่างกันออกไปนะครับอย่าลืมนะก็คือเราเล่นไปนะครับอย่าลืมมาอัปเกรดในส่วนของเท้าตัวนี้ด้วยนะให้มันเป็นแม็กนะครับเพื่อที่จะถอนเป็นเพชรเนาะก็คือการเล่นแต่ละครั้งเนี่ยเราจะได้ไม่เสียเปล่านะครับก็คือเราจะได้รับเพชรนะครับแล้วก็นำเพชรที่เราได้รับเนี่ยมาแลกเป็นเงินนะครับสรุปเลยนะครับของคลิปนี้นะครับก็คือธนบัตรเขียวถอนได้นะครับแต่ว่าต้องชวนเพื่อนเท่านั้นเนาะในส่วนของเหรียญนะครับไม่ต้องชวนเพื่อนนะครับตัวนี้สามารถถอนออกได้นะครับขั้นต่ำสิบบาทเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับหาให้ได้ หมื่น เค เนาะก็สามารถถอนได้แล้วนะครับในส่วนของเพชรถอนได้นะครับก็จะมารวมกับเหรียญนะครับตรงกระปุกออมสินก็คือชวนเพื่อนนั่นแหละนะครับแต่หากใครไม่ชวนก็ไปทำภารกิจนะครับโดยการโดยการทำภารกิจรายวันเนาะทำให้ครบทั้งหมดเลยนะครับคือวันหนึ่งเนี่ยผมเคยทำนะผมก็เคยทำทั้งหมดเลยนะมันก็จะได้บวกภารกิจตรงธนบัตรเขียวด้วยเนาะหากใครที่เป็นสายชวนเพื่อนอยากมาทำเพิ่มตัวนี้สามารถทำได้นะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่หวังว่าน่าจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะผมก็ต้องขออภัยด้วยหากผมอธิบายตัวไหนไม่เข้าใจนะใครที่มีคำถามเกี่ยวกับแอปนี้ตรงไหนนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำให้แบบละเอียดอีกรอบเนาะ หากใครที่สงสัยตรงไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับพูดคุยกันได้นะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปนี้ผมก็ต้อง มีแค่นี้จริงๆนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับขอบคุณมากที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ครับ